จัดไปแบบเต็มคาราเบลเลย130 บาท150กุ้งแม่น้ำ180 บาทใหญ่ขึ้นมา240
ใช่
โอ้260
นี่จะเป็นนิ่มพี่แต่ติดนิ่มหน่อย
โอ้โห280เบลเลอร์เทอร์เลยปูเนื้อ330อลังการกับปูเนื้อนะฮะ450 650 700ปูไข่
ใช่ใช่ใช่
มีไข่ไหม
มีสิคะ
หลอกกันหรือเปล่าใช่ไหม
ปะแงะโชว์เลยค่ะ
แงะไอ้โชนี่ไงไข่ไหม
นี่ค่ะนี่ค่ะ ไข่ทะเลเลยค่ะ
สะใจกับปลาทะเลตากแห้งนะครับแดดเดียว
ปลากระบอกพี่
140
ครับที่ประจวด
ประจวด140สลิดเล็ก
ดูก่อนได้ครับ 200
200 ปลาดุกแดดเดียว
ครับผม
150 บาท
สลิดครับตัวใหญ่ท้องสวยท้องแน่นๆท้องเต็มทุกตัวเลย
บางบ่อ เป็นเวอร์ชั่นทดลองชิมใช่ไหม
อ่า
เป็นปลาที่อยู่ที่คลองด่านนี่เลยใช่ไหม ไม่ต้องสมัครบัตรสมาชิกใช่ไหมลดให้เลยโอ้นี่ปลาฉลามเลยนี่ โลละ20 บาทหาที่ไหนมีโอ้ยหาที่ไหนมีกรุงเทพ240
บ๊ายบายค่ะ
<laughs> นะครับ นี่ครับถ้าเพื่อนจะมาตลาดก็จอดข้างทางแบบนี้เลยนะครับแต่ระวังเวลาจอดดีๆเดี๋ยวตำรวจมาล็อกล้อนะครับ เนี่ย นี่ก็หน้าตลาดนะฮะ สวัสดีครับ พี่หนุ่มจากช่องครัวลูกกรุงนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับอาหารทะเลนะครับวันนี้อยู่ที่คลองด่านนะครับสมุทรปราการ วันนี้จะพาเพื่อนไปที่ตลาดสุขอนันต์นะครับคลองด่าน ตลาดนี้ล่ำลือกันเรื่องอาหารทะเลถูกนะครับ แบบตกใจกันเลยนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะฮะไปดูนะฮะว่า ถูกแบบที่บอกนี่สดไหม ไปดูกันฮะ ตามธรรมเนียมก่อนเข้าตลาดแล้วก็มาดูซะหน่อยนะครับ ว่าเข้าไป โอ้ยกลิ่นหอมฉุย
บ้าบินอร่อยค่ะอร่อยมาก
หอมเตะจมูกเลยนะครับขนมบ้าบินนะฮะ
บ้าบินมะพร้าวอ่อนจ้ะ
50 บาทนะครับ
ค่ะ
หอมเลยฮะ อลังการกับปูเนื้อนะฮะ คุณป้านะครับ
นี่วันนี้ยังน้อยยังนี้น้อยนะเนี่ยธรรมดาเย้อะ
โอ ยอันนี้ยังน้อยใช่ไหม
ใช่ธรรมดาเต็มเลย้
โอ
เดี๋ยวอีก2-3 วันมาใหม่เยอะแยะเลย
450 บาท
เนื้อแน่นๆเนื้อแน่นๆเลยค่ะ
650
อันนี้ปูไข่ค่ะ
700ปูไข่
6 กิโลค่ะ
นี่ฮะ
แน่นๆอย่างเงี้ยให้ดูเลย
แงะเลยมีไข่ไหม
มีสิคะ
หลอกกันหรือเปล่าใช่ไหม
ปะแงะโชว์เลยค่ะ
แงะไอ้โชนี่ไงไข่ไหม
นี่ค่ะนี่ค่ะ ไข่ทะเลเลยค่ะ ร้านป้าจุ๋ม
ทะลักออกมา
ทะลักออกมาเลย
แบบ real time เลยนะฮะโดยคุณป้านะครับ โอ้โห
ใช่ไข่
เอาปูไข่ดีกว่าอร่อยกว่า
ไข่6 กิโลค่ะ
แน่นๆอย่างนี้เลย
แน่นๆเลยค่ะนี่ปูม้า
แล้วก็ปูม้า
เย็ดได้แต่
ไข่
180 นะครับ
เงินทองอย่าให้
ค่ะไข่แน่นค่ะ
ไข่แน่นเหมือนกัน
ไม่หลอกค่ะเนื้อแน่นไข่แน่น
นี่อ่ะ
กุ้ง
ตัวใหญ่
แม่น้ำหัวไข่
เออ
ว่ายน้ำสดๆแบบนี้240 บาท พี่โตพี่น้องเลย เพื่อความสะใจอีกรอบหนึ่ง
ร้านเจ๊เขียว
หน้าตลาดใช่ไหม
พูดเลย อ่า
ตลาดสุขอนันต์นะครับโอ้โหสะใจกับราคา240 บาทเท่านั้นเอง ครับเจ๊เขียวคนสวยคนนี้นะครับ โอ้ยกุ้งเยอะแยะเลยครับ220 บาท
สวยสวย
170 150
มีหัวไข่เปล่าวะมีหัวไข่ หัวไข่ล้วนเลยหัวไม่ไข่
ข้างบน180นะครับ
แต่นี่มันก็มีไข่
หมึกปนไข่ เอาไปย่างได้เลย สะใจกับปลาทะเลตากแห้งนะครับแดดเดียว อะไรฮะเนี่ย
อันนี้ปลากระบอกพี่
140
ครับบอกใหม่ๆเลยใหม่ส้ดทุกวันพี่มาใหม่ทุกวันอันนี้ปลาจวด
โอ อันนี้ฮะ เหมือนกัน ปลาจวด140ไม่มีแมลงวันเลยนะ
อันนี้ ผลิตเล็ก
สลิดเล็ก
ดูก่อนได้ครับ
200
200ตัวใหญ่หน่อยก็24พี่ข้างหลังเลย240นี่ปลาดุก
แล้วก็
ปลาดุกพี่
ปลาดุกแดดเดียว
ครับผม
150 บาท
10 บาทพี่
240 บาทอะไรสลิด
สลิดครับตัวใหญ่ท้องสวยท้องแน่นๆท้องเต็มทุกตัวเลย
บางบ่อ โอ้ย สะใจกันไปเลยครับ
ก็มีพวก
มาครับอีกฝั่งหนึ่ง
อันนี้ทำเป็นวงพี่วงละ30 บาท
เป็นพวง30 บาทอะไรสลิด
สลิดครับสลิดตัวเล็กก็เลยทำเป็นวง
โอ้ อันนี้มันเป็นเวอร์ชั่นทดลองชิมใช่ไหม
เป็นวงละ30นี่กระซิว
ว่าอร่อยไหมค่อยซื้อตัวใหญ่ ป้าเข้าไป
กระซิวแก้วปลาน้ำจืด
ปลาซิวแก้ว ปลาน้ำจืด50
อันนี้ หอยแมงภู่ตากแห้ง
ปลาแมงภู่ตากแห้งก็มีเหรอ
ครับหอยแมงภู่ตากแห้งพี่
แมงภู่ตากแห้งเขาเข้าไปตากได้ด้วยเหรอ
ใช่หอยแมงภู่ตากแห้งใหม่ๆเลย
<laughs> แล้วก็
อันนี้ปลาช่อนทะเล
มา แล้วนี่ก็130เองนะครับ สลิดใหญ่240 บาท ไม่มีแมลงวันเลยนะสะอาดมากครับที่นี่ โอ้ยคุณป้าขับมอไซค์มาขายเลยนะครับก็มีปลาอะไรบ้างครับคุณป้า
อันนี้ปลากระบอกแล้วก็ปลาดุกแล้วก็เนี่ยมีปลาสลิด
ปลากระบอก
ค่ะอันนี้ปลากระบอกจ้ะเนี่ย
อันนี้ปลาอะไรฮะ
ปลากระบอกอันนี้เนี่ยปลากระบอกอันนี้ปลาดุกจ้ะ
กระบอกเหมือนกัน ปลาดุกอ๋อแดดเดียวหมดเลยนะครับ
ค่ะ จ้าแดดเดียวเลยค่ะ
เป็นปลาที่อยู่ที่คลองด่านนี่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สะใจกันไปกับปลาแดดเดียวนะครับ
ปลาทะเลอันนี้มันแดดไม่ค่อยมีเนี่ย
อีกที่หนึ่ง <laughs> แดดดีๆก็แห้งเร็วใช่ไหม
แห้งเร็ว
แดดอันนี้มัน
แดดวันนี้ฝนจะลง
ยืนอยู่อย่างนี้ยังไม่รู้สึกร้อนเลยเย็นสบายเลยนะฮะ
รองเท้าไว้ก่อน
แดดจะจัดเนี่ยขายได้แล้วเนี่ย
สดทุกวันจากคุณป้าเลยนะครับ
นี่ถ้าแห้งขายได้แล้วเนี่ย
เพื่อนๆชอบแบบไหนครับ ทอดไปอย่างเงี้ยกรอบๆนะเป็นกับแกล้มได้เลย
เนี่ยยังเหลืออีกยังมีอยู่นะแห้งแล้วยังมีอยู่นะ
<laughs> คุณป้ามีอะไรแนะนำบ้างครับ
อันนี้ปลาสลิด
สลิด200นะครับ
แล้วก็ปลากระบอก
ปลากระบอก130
อันนี้สลิด
สลิดใหญ่240มีไข่ด้วยไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเนาะ <laughs> แล้วก็ข้างหลังก็เหมือนกัน
เหมือนกันปลาดุกค่ะ
ปลาดุก150นะครับ
150ลดได้ 140ได
ลดได้ด้วยซื้อเยอะลดได้อีกโอ้ยไม่ต้องสมัครบัตรสมาชิกใช่ไหม
้ จ้า
ลดให้เลย
ลดให้เลย
<laughs> เหมือนกันนะครับ140
อันนี้แห้งอันนี้แห้ง
นี่ครับหอยแครงดอง
หอยแครงดองกระปุกละ 100
มาแล้ว 100เดียวนะครับ
ค่ะหอยแครงบ่อยเองนะคะ มาใหม่ๆสดๆเลยค่ะ
170 บาท อันนี้คือมาเมื่อเช้านี้เลยใช่ไหม
มาเมื่อบ่ายนี้เอง
เมื่อบ่ายไม่เช้าด้วยบ่ายเลยครับ
เมื่อเช้านี้ไม่มีถ้าร้านนี้ก็
<laughs>
มีแม่ค้ามารับเยอะ
170อ๋อ
สดแน่นอนค่ะเพราะว่าเลี้ยงเองขายเอง
เลี้ยงเองขายเองนะครับ มีลวกให้ด้วยไหม
ไม่มีค่ะ
<laughs> สะใจไปเลยฮะแบบนี้เลย โอ้ย150 บาท ว่ายน้ำเลย240โอ้ใหญ่กว่าร้านเมื่อกี้อีก โอ้ โอ้ยหาที่ไหนมีกรุงเทพ240ใหญ่ขึ้นมากว่าเดิม260เลือกได้ตามสบายใจเลย ปูเนื้อ330ปูเนื้อคลองด่านนะครับ เนี่ย ออเดิร์ฟเฉพาะด้านข้างนะครับนี่ฮะด้านหน้าตลาดแล้วฮะ ตลาดสุขอนันต์ฮะไปดูด้านในตลาดกันครับเพื่อนๆ โอ้ย130
130 บาทครับพี่
จัดไปแบบเต็มคาราเบลเลย130 บาท
เลยสวยๆเลยพี่
เป็นจังไดล่ะพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่ๆก็
โอ้โห280มันเลอะเทอะเลย
20 ตัวโลพี่
ปาดที่โท150ใช่ไหม
ใช่ครับผม150 บาทยังเป็นอยู่
ไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม นี่
150 บาทพี่
ที่มือเลยจะเอาเท่าไหร่ ตามสบายใจเลย
ดูได้เลยครับ
กุ้งแม่น้ำ180 บาท
นี่จะเป็นหัวไข่พี่นี่จะไซส์
หัวไข่แบบว่ายน้ำได้เหมือนกัน
เล็กหน่อย
โอ
นี่จะเป็นหัวไข่ปนเอาหัวไข่ล้วนๆหมดไปแล้ว
้ย โอ้ มันดีดนะครับน้ำมันพุ่งนะครับ
ครับผม อันนี้มันก็ใหญ่หน่อย
ใหญ่ขึ้นมา240
ใช่
โอ้โห
25 ตัวโล
ตัวใสๆเลย บาทโท มา260
นี่จะเป็นนิ่มพี่แต่ติดนิ่ม หน่อย
king size นะครับ
แต่ตัวใหญ่พี่
ใหญ่แน่ตัวนี้ 260นี่
ครับผม 20 ตัวโลไซส์เท่านู้นจะติดนิ่มแกงหอยแครงบ้าน
หอยแครงบ้าน190
ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ
ใหญ่สะใจไหมแค่นี้ ติดโคนแบบนี้สดพอไหม จ้า ข้างๆก็ 150
อันนี้หอยหวานจ้า หอยหวาน
เอา โอ้ยหวานสมชื่อเลยนะ พอปลาหมึก120 บาท
จ้ะของ120
ครับ 180หอยนางรม60 บาทเอง นะครับ อาหารทะเลเยอะแยะมากมายเลยแผงแรกของหน้าตลาดนะครับ ข้องใจทำไมเจ๊หน้าเหมือนกันเลย เอาเหรอถึงว่าใส่เสื้อสีเดียวกันหน้าเหมือนกันสวยเหมือนกันเลย <laughs> บายบายหน่อย
บ๊ายบายค่ะ
<laughs> นะครับร้านเจ๊หน้าตลาดเลย ถูกๆทั้งนั้นเลยฮะ หมึกสาย180 บาท180เหมือนกัน โอ้ยเยอะแยะเลยร้านเจ๊เขานะครับ กุ้งขาว หมึกกระดองใช่ไหม
จ้ะ
250นี่ครับ
อันนี้หัวปลาเก๋าพี่หัวปลาเก๋า
มาดูหัวปลาหัวปลาเก๋านะครับ แล้วก็
อันนี้หัวปลาแซลมอนครับ
ราคาเท่าไหร่บ้างครับเนี่ย
อันนี้โลละ170ครับหัวปลาเก๋าหัวปลาแซลมอนโลร้อยเดียวจ้ะใช่
ปลาเก๋า 170เองเหรอ ปลาเก๋านี่หัว170เองเหรอ
โลละ170 จ้ะ
โอ้โหโล 170
หัวหนึ่งไม่ถึงโลก็ไม่ถึง170
อ๋อแล้วก็แซลมอนอีก
แซลมอนโลร้อยเดียวจ้ะ
100เดียวเองครับเพื่อนๆปลา นี่ปลาอย่างเดียวเลยปลาทะเลเลยนะครับ
ใช่ครับขายแต่ของทะเล
อ๋อแล้วนี่ก็เป็นปลากระพงใช่ไหมขายไงครับเนี่ย
ปลากระพงจ้ะโล160ครับ
160นะครับปลาเก๋าทั้งตัวนี้ก็
โล270จ้ะ
270เท่ากันกับหัวเฮ้ยหัวแพงกว่า100เฮ้ยถูกกว่า100 หัวถูกกว่า100นะครับ
ร้อย แล้วก็มีปลาลิ้นหมาปลาเห็ดโคน
เห็ดโคนทั่วไป
วันนี้ของเริ่มหมดแล้วคนเยอะ ก็เลยมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่จะมีเยอะกว่านี้
ปลากระพงตัวเบ้อเร่อเลยนะ
คงทะเล
ปลากระพงทะเลนะครับ ดูครับเพื่อนๆเบ้อเร่อเลย โลละ20 บาทหาที่ไหนมี แบบนี้หาที่ไหนมีนะครับแกะให้แล้วถุงละ50 บาท โอ้ย
ไหวไหมจ๊ะ
35 3 โล 100นะครับไปครับไปให้สุดทางเลยปูม้า นะครับ เดี๋ยวเดินช้าๆนะครับเดี๋ยว FC บอกเดินเร็ว ดูไม่ทัน <laughs> เม้นกันมาเต็มไปหมดเลย ราคาตามนี้เลยนะครับ มีอะไรแนะนำบ้างครับคุณพี่ ดูได้อย่างเดียวเลย140 <laughs> ครับ แล้วก็นี่หมึกสายใช่ไหม170เองนะครับ ไม่เค็มนะ ทำมาให้แล้วนะครับ เอา ของเยอะฮะถ่ายแทบจะไม่ทัน <laughs> ไปครับไปให้สุดครับปลากระเบน โอ้นี่ปลาฉลามเลยนี่
ฉลามหูดำครับ
ฮะ ปลาฉลามใช่ไหมนี่
ปลาฉลามหูดำนี่
ปลาเพื่อนๆมีปลาฉลามด้วยครับ <laughs> ปลากระเบนใหญ่นะครับ โอ้ เหมือนกันร้านเดียวกัน
ซีกับปลาโฮ
ปลาอินทรีนะครับโอ้ปลาอินทรีเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไปซีโล250ครับ
250นะครับ
อันนี้เป็นปลามนดำ
ใหญ่เต็มจอเลยครับ นี่ฮะ กุ้งแชบ๊วย
แชบ๊วยทะเลจ้ะ
ทะเล180 บาทนะครับ มีแต่กุ้งก็เป็นส่วนใหญ่ครับนี่ฮะ100 160 200 240ครับ
ดูอะไรค่ะ
อลังการปูม้านะครับ ปูเรือคลองด่าน โอ้ปูม้าเนื้อนะครับ โอ้ขายไงบ้างครับเนี่ย
อันนี้โล350
350นะครับ
400
400ใหญ่ขึ้นมาอีก
ค่ะแล้วก็โล300ค่ะ
320ตรงนี้
อันนี้300ค่ะ
300นะครับลดให้ด้วย แล้วก็ปูม้าไข่
ไข่ค่ะ ตัวเลย
แบบนี้เลย ราคาก็ลดหลั่นกันลงมาแบบนี้เลย ฝาดตัว อ่ะเดี๋ยวไล่เพื่อนๆดูใหม่นะครับ <laughs> มา120 160 200
ค่ะ200
220
200ก็ลดได้ค่ะ
260ซื้อเยอะลดให้ด้วย250 300นะครับ320แล้วก็ไปจบที่ ใหญ่สุด
400 อันนี้37
400ลดให้37นะครับ
ค่ะ
โอ้ยสุดยอดกันไปเลยนะครับ มาแผงสุดท้ายปลาหมึกครับ
ร้านสุดท้ายค่ะแต่ของสดนะจ๊ะ
เรียงแบบสวยๆเลย
สวยๆจากเรือเลยจ้า
ตาใสๆเลยจ้า
เอามา ใสพอไหมนะสดพอไหมนี่ดิ้นดิ้นเอานิ้วกระดิกด้วย
นี่มันแท้
ไม่ใช่ปลาหมึกกระดิกนั่นนิ้วกระดิก <laughs>
ใหญ่ก็มีนะหมึกไข่ก็มี
มาดูอีกทีหนึ่งครับนี่180นะครับ
หมึกไข่ก็มีนะคะมีหอยเชลล์ด้วยนะ
ครับ180
เมื่อเช้ามีกั้งกระดานหมดไปแล้ว กั้งกระดานอันนี้หมึกกระดอง
ครับ ตัวก็ใสเลยนะใสหมดเลยนะ
มาใหม่ทั้งนั้นเลย
ใสสะอาด นะครับ
ต้อนรับ
ตบท้ายด้วยหอยเชลล์ แบบคาเปลือกใช่ไหม เอาไปใส่เนยใส่กระเทียมใส่อะไรย่างได้เลยนะครับ ผมชอบมากเลย เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยครับถ่ายโอ้โหแทบจะไม่ไหวเลยฮะ แบตกล้องก็จะหมดแล้วครับเพื่อนเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะครับ <laughs> เนี่ยมาจบด้านหน้าเจ๊หน้าตลาดแล้วครับ ครับก็เดินจนเหนื่อยขาลากเลยครับตลาดใหญ่นะฮะของทะเลเยอะนะครับริมทางก่อนเข้าตลาดก็เยอะนะครับ ก็เดี๋ยวสิ้นสุดคลิปไปเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวลูกกรุงในการทำคลิป สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ เจอกันอีกทีคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ